แยกขยะที่ต้นทางช่วยสร้างโลกให้น่าอยู่ ตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นมา จำนวนขยะในประเทศไทยมีปริมาณเพิ่มขึ้นในทุกๆปี ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วคนหนึ่งสามารถสร้างปริมาณขยะไม่น้อยกว่า 1 กิโลกรัมต่อวัน ในปี 2563 ที่ผ่านมา มีปริมาณขยะมากถึง 25.37 ล้านตัน หรือเทียบเท่ากับช้างไทยประมาณ 8.5 ล้านเชือกต่อปี จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กับมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ และการ Work from Home ส่งผลให้พฤติกรรมการบริโภคของคนเปลี่ยนแปลงไป มีการซื้อสินค้าทางออนไลน์มากขึ้น โดยเฉพาะ Food Delivery ซึ่งก่อให้เกิดขยะพลาสติกไม่น้อยกว่า 5 ชิ้นต่อการส่งอาหารแต่ละครั้ง ปริมาณขยะพลาสติกจึงมีจำนวนเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ขยะจากการบริโภคในชีวิตประจำวัน หากเราไม่กำจัดอย่างถูกวิธี จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและโลกของเราอย่างไม่คาดคิด
ถ้ามันถูกทิ้งลักลอบทิ้งลงสู่แม่น้ำลำคลองแน่นอนค่ะ สัตว์น้ำนะคะ คุณภาพน้ำก็จะเน่าเสีย ปัญหากลิ่นนะคะ กลิ่นเหม็น ส่วนด้านของดินนะคะ ดินก็เสื่อมสภาพ แล้วก็มีสารเคมีปนเปื้อน บางส่วนเอาไปเผาค่ะ ก็เกิดปัญหามลพิษทางอากาศ
เมื่อเราสร้างขยะได้ เราก็สามารถลดขยะได้ เพียงแค่ช่วยกันแยกขยะก่อนทิ้ง 1. ถังขยะสีเขียวสำหรับทิ้งขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหาร เศษผักผลไม้ ซึ่งสามารถนำมาทำปุ๋ยชีวภาพ และเป็นอาหารสัตว์ได้ 2. ถังขยะสีน้ำเงินสำหรับทิ้งขยะทั่วไป เช่น ถุงพลาสติก กล่องโฟม ซึ่งจะถูกจัดการโดยนำไปยังหลุมฝังกลบ 3. ถังขยะสีเหลืองสำหรับทิ้งขยะรีไซเคิล เช่น กระดาษ ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋องน้ำอัดลม สามารถนำไปเข้ากระบวนการรีไซเคิลเพื่อนำมาใช้ใหม่ 4. ถังขยะสีส้มสำหรับทิ้งขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ ขวดพลาสติกบรรจุสารเคมี ยาฆ่าแมลง ซึ่งจะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี หลายคนอาจมีคำถามว่าจะคัดแยกขยะไปทำไม เพราะสุดท้ายก็เทรวมกันอยู่ดี
จริงๆแล้วนะคะท้ายรถขยะทุกคันจะมีการแยกขยะเบื้องต้นด้วยเสมอ แต่ถ้าเกิดเขายังแยกไม่ทันด้วยความเร่งรีบในการจัดเก็บเนี่ยเขาจะมีการแยกอีกทีที่หลุมฝังกลบ
ดังนั้นเรามาช่วยกันแยกขยะกันดีกว่า ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆด้วยหลัก 3R R ที่ 1 ใช้น้อยหรือลดการใช้ Reduce เช่น ใช้ตะกร้าหรือถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ใช้แก้วส่วนตัวแทนการใช้แก้วครั้งเดียวแล้วทิ้ง ใช้ปิ่นโตหรือกล่องใส่อาหารแทนการใช้กล่องโฟม ซึ่งย่อยสลายได้ยาก R ที่ 2 ใช้ซ้ำ Reuse เช่น การนำถุงพลาสติกมาเป็นถุงขยะ การใช้กระดาษทั้งสองหน้า รวมถึงการทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ จากวัสดุเหลือใช้ ได้แก่ นำขวดพลาสติกมาดัดแปลงเป็นแจกันหรือที่ใส่ของอเนกประสงค์ และนำเศษผ้ามาทำเปลนอน R ที่ 3 Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น การนำกระป๋องอลูมิเนียมมาหลอมเป็นขาเทียม นำกล่องเครื่องดื่ม UHT มาแปรรูปเป็นกระเป๋า การนำขวดพลาสติกมาแปรรูปเป็นจีวรพระสงฆ์ การนำถุงพลาสติกมาแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงหรือน้ำมัน การกำจัดขยะนั้นควรเป็นทางเลือกสุดท้าย เพราะสิ่งที่เราต้องทำคือแยกขยะที่ต้นทาง แยกขยะทำให้ปริมาณขยะลดลง ประชากรมีรายได้ ประเทศไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ
ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้โดยเริ่มจากตัวเราก่อน ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนโลกค่ะ แยกขยะในบ้านให้ได้ก่อนนะคะ แล้วโลกจะเปลี่ยนเองค่ะ